โอ้โหโอ้โหดำแบบดำจริงนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นเลนนี่เลนนี่คือสิ่งที่พระอาทิตย์มองเห็นเหรอ น่ากลัวมากนี่คือน้ำมันเครื่องรถคนดูดิ แล้วมือ มันไม่ได้เปิดมันไม่มีอยู่แต่ในนี้มันมีอยู่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมคนทากันแดดแล้วสิวขึ้น cleansing เอาไม่อยู่เว้ยคือความดำอะไรยังอยู่เลยเว้ยทุกคนแต่เข้าใจบอกว่าคนเป็นสิวเนี่ยมันทากันแดดก็ได้คือไม่ได้คือไม่ได้จริงๆแกเป็นเหมือนฉันแน่นอนฉันรู้เขาที่ไปดูฉันอยู่ใช่ไหมล่ะอือหืออือหือน่ากลัวมากเห็นว่าทุกคนมันไม่หลุดเลยอย่าทาครีมทาผิวก่อนแล้วค่อยไปทาครีมบำรุงหน้าเพราะเห็นยังว่ามันทาปิดปีอะไม่ใช่ไม่อยากทานะโคตรอยากทากันแดดเลยทุกคนแต่แม่งทาไม่ได้
พุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับบนสวัสดีครับข้างล่างสวัสดีเดือนเมษาเอาท่าคืออะไรอ่ะกินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบเตเดเตเดเต ทุกคนครับวันนี้นะครับผมสิ่งที่เป็นกระแสที่สุดเห็นกันอยู่แล้วหน้าจอนะครับทุกคนเพราะต้องลงคลิปนี้ไปหนึ่งวันเนี่ยมีคนดูถึง สองจุดห้า ล้านวิวไม่ถึงวันด้วยนะจริงๆแล้วอะ <laughs> ไม่อยากจะอวดกับสิ่งสิ่งนี้นะครับทุกคนเป็นสิ่งที่จิ๋วแต่แจ๋วมากๆคือกล้อง UV ซึ่งมันเล็กมากทุกคนเอาจริงๆต้องขอบคุณใครรู้ปะตื้อดือดึงมิทีนมาแล้วค่ะสวัสดีครับมิทีนเนี่ยเป็นคนส่งมาให้เรานะครับทุกคนเพื่อจะได้ทดสอบกับกันแดดของเขาแต่เราก็ขออนุญาตแบบถือวิสาสะละกันเอาตัวเนี้ยมาทดลองให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะแล้วเนี่ยใครดูคลิปนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างที่จะบอกทุกคนมากที่ทากันแดดเฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าทำไมคนทากันแดดแล้วสิวขึ้นเฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องทากันแดดทุกวันเว้ยเออมาเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งการเชื่อมต่อง่ายมาก เคสแบลมากเลยอะซึ่งเวลาทุกคนแค่เนี้ยเสียบเข้ากันนี่เลยดูนะปึ๊บ แล้วจะมีโปรแกรมให้โหลดโหลดเสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยแล้วหน้าเหมือนชนเผ่าไม่มีคนเชื่อว่าเป็นกูด้วย อ่ะทุกคนดูดินี่คือหน้าของฉันหรอ เหมือนคนไม่มีคิ้วเหมือนคนตาเบิ่งโพลงแล้วแบบโอ๊ยกลัวคนเนี้ยกลับมาทดสอบละเอียดเลยแหละละเอียดแบบละเอียดยิบเลยว่าเฮ้ยอีกันแดดเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็อีกล้อง UV เนี่ยมันดียังไงแต่สิ่งนึงที่อยากจะบอกทุกคนอย่าไปมองฝั่งนี้มากนะมองพยายามมองฝั่งนี้นะทุกคนจะได้เห็นกันแดดที่มันอยู่บนหน้าของแตงนะครับทุกคนและทุกคนจะได้รู้ว่ากันแดดอ่ะมันสำคัญมากๆในการทานะครับแล้วทุกคนจะตกใจมากแบบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะอ่ะใช้กันแดดของมิทีละกันนะกันไหนๆก็วันนี้ก็เราไม่ได้มาขายมิทีนนะแต่ว่าเรามาแบบเรามาใช้กันแดดของเขาว่าเขาอุตส่าห์ส่งมาให้เราอะเนาะจะสังเกตว่าคนนะ ปึ๊บ เห็นไหมว่าหัวเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นสีขาวนะแต่ในเนี้ยสีดำ น่ากลัวมากซึ่งกันแดดตัวนี้เป็นแดด chemical นะครับทุกคนมันจะเป็นแบบกันแดดแบบเวลาทาไปมันจะเป็นสีดำนะทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม เห็นยังนี่คือน้ำมันเครื่องรถคนดูดิดูในฝั่งนี้คือขาวทำใจไม่ได้นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหดำแบบดำจริงรู้ยังว่าทำไมถึงทากันแดดเพราะกันแดดเหมือนตดคือมีอยู่จริงอะแต่มองไม่เห็นแต่วันนี้เหมือนเครื่องทดสอบตดไม่ใช่เครื่องทดสอบ UV ที่มันมองเห็นแล้วอืมคุณดูดิอันนี้คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะทุกคนเป็นแบบเคมีคอลมันจะมีความแบบนี่ดูนะ เดี๋ยวคนดูนะจะทาให้มันซึมนะทุกคนซึ่งแบบบางทีซึมแล้วปุ๊บเราคิดว่าเฮ้ยมันหายไปแล้วเว้ยมันแบบมันได้หมดไปแล้วอะอ่ะทุกคนตอนนั้นเนี่ยซึมละนี่ก็ไม่จริงก็ดีนะเธอใครบอกว่ามันใช้แล้วแก่ไม่จริงอะดูดูดิแล้วมือ คือไม่กล้าจับของอะไรเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้มีอยู่จริงเข้าใจป่ะเช่นแบบดูนะ ไว้กระจกเปิดละ มันไม่ได้เปิดมันไม่มีอยู่แต่จริงๆมันมีอยู่ขวานฟ้า หน้าดำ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 ต่อไปกันแดดของคนที่อยากจะลดลอกคือกันแดดของคุณอิงแต่ซึ่งกันแดดเขาก็เป็นกันแดดของคุณอิงที่ไม่ได้กันน้ำนะครับทุกคนสูตรที่ไม่ได้กันน้ำเนาะป้าครับ สาสายอะคือมันดำอะดูดิ พลทหารแตงพรางตัวได้ครับนาย เฮ้ยหัวเขาบังตัวจริงเลย ดูนี่ดูคงดูคอนี่นี่เห็นไหมเขาต้องบอกว่าต้องทาคอด้วยเพราะอะไรเนี่ยดูดิ เอส พี เอฟ ห้าสิบสำคัญยังไงดูเห็นยัง อืมตอนนี้คือกันแดดทั้งสองตัวคือซึมเข้าไปที่หน้าแล้วนะครับทุกคนแบบข้างหน้าคือเออหน้าใสแล้วแต่จริงคือแบบ นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นเลนนี่เลนนี่ คือสิ่งที่พระอาทิตย์มองเห็นเหรอสวัสดีจ้าพระอาทิตย์ กิ้ง น่ากลัวมากโอเคครับทุกคนแล้วถ้าใช้ครีมธรรมดาล่ะทาได้ไหมเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้เป็นครีมทาผิวนะครับทุกคนของแบรนด์ Oriental Princess เป็นรสชาติปกติเนาะไม่ได้มีส่วนผสมอะไรทั้งสิ้นอ่ะตอนนี้มือต้องเปิดสีดำอยู่เดี๋ยวให้ตีมาช่วยทาหน่อยตีมาช่วยทาหน่อยอ่ะอันนี้แขนไม่ได้มีอะไรนะทุกคนนะพอต้องทาเข้าไปอย่างนี้ดูนะเห็นปะมันเป็นสีขาวเห็นปะอ่ะลองถู เนี่ยเห็นปะมันไม่มีสีเลยเนาะ คือจะเป็นออกแบบสีขาวเลยทุกคนเนี่ยดูดินี่เห็นปะ มือไม่มีแล้วอ่ะสมมติฝั่งแต่ฝั่งนี้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ แบบไม่เยอะมาก เอส พี เอฟ ยี่สิบสี่นะทุกคนจะลองทา ห่วยวัสลินใส่น้ำมันเครื่องให้บอเหมือนน้ำมันเครื่องเลยจ้ะพี่สาว เอาจริงไม่กล้าใส่กลัวเปิดห้องกลัวเปิดอะไรเพราะมันสีขาวด้วยมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องแตง อย่าโดนหลอก ทากันแดดที่ผิวดูนะเนี่ย ดู นี่ก็ทาน้อยเกินดูดิแต่แบบการทาครีมกันแดดที่ผิวสำคัญชะไหนยังดูดิ เนี่ยฉันขอบคุณนวัตกรรมนี้ทำให้ฉันรู้ว่ามันมีอยู่จริงเห็นไหมทุกคน เนี่ย เนี่ยถึงแม้ว่ากันแดดของเขาจะไม่ได้กันน้ำนะทุกคนแต่เมื่อโดนน้ำเดี๋ยวทำให้ดู อือหือ เออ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  อือหืออือหือน่ากลัวมากน่ากลัวมาก เห็นว่าทุกคนมันไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยนั่นหมายความว่าต่อให้กันแดดไม่กันน้ำแต่กันแดดก็ยังอยู่บนหน้าของเราอยู่ดีแกขนลุกนะนี่คือภาพที่ฉันจะให้พวกเธอเห็นแล้วก็เราซับด้วยทุกคนอันนี้คือแบบละเอียดเลยนะให้ดูว่าการทำงานของกันแดดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนเพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันอยู่บนนี้ปุ๊บอ๋อน้ำหลุดมันก็คงจะหลุดแหละเห็นว่าหน้าแต่ยังดูแบบ ดำปีอยู่เลยนะครับทุกคนนี่ให้ดูเป็น feel ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวตั้งจะไปใช้ชีวิตหนึ่งวันเนี่ยทุกคนอู้ดูดิยังดำอยู่เลยเห็นปะเดี๋ยวต้องทาเพิ่มนิดนึงนะทุกคนที่จะบอกว่าอย่านะอย่าทาครีมทาผิวก่อนแล้วค่อยไปทาครีมบำรุงหน้าเพราะเห็นยังว่ามันดำปิดปีอะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าพอใช้ชูเช็ดเนี่ยออกละหมดละไม่ออกนะจ๊ะหนูมันดำติดมือนะเว้ยแล้วจะบอกให้ว่าขั้นตอนที่มันน่ากลัวที่สุดคือการล้างออกที่มันยากมากๆเดี๋ยวยังไงตั้งจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงเพราะความดำเนี่ยมันจะลดลงไหมหลังจากผ่านไปประมาณแบบสิบกว่าชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าทับแล้วยังดำอยู่ไหมเดี๋ยวจะมาให้ดูด้วยไป
A few moments later.
ทุกคนครับแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยหน้ายังดำอยู่เลยนะครับทุกคนเหมือนแบบไม่รู้เลยว่าจริงๆมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้านะครับก็คือตัวกันแดดเนี่ยทุกคนดูมือตั้งหน้าตั้งทาทั้งหมดเลยคอหน้าเนี่ยก็คือเหมือนรู้เลยเลยว่ามันอยู่บนหน้าเราจริงๆนะครับในกันแดดอ่ะเดี๋ยวทดสอบระหว่างวันคือวันนี้จัดยาวๆเลยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วทุกคนแต่ว่าอ่ะตอนนี้สิบโมงครึ่งให้ดูเลยเนี่ยสิบโมงครึ่งเนาะจริงๆต้องเสร็จประมาณตั้งแต่สิบโมงแล้วแต่ว่าต้องลงคลิปนู่นนี่นั่นก่อนจะมาถ่ายคลิปตรงเนี้ยก็ตีไปสิบโมงแล้วกันเดี๋ยวเนี่ยใช้เวลาระหว่างวันทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาสรุปกันว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับไปแบลว่าของเนี้ย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนก็ผ่านเป็นสิบชั่วโมงแน่นอนเดี๋ยวจะมาลองกันว่าแบบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนให้ดูหน้าตอนนี้ก่อนหุยก็ยังดำอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงปากตอนนั้นเหมือนจะเริ่มแบบหลุดๆไปบ้างแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เห็นว่ามีความมันแบบอยู่เยอะมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวตั้งจะลองใช้วิธีการใช้กันแดดอีกหนึ่งรอบว่ามันยังอยู่ไหมนะทุกคนนะมันจะชัดสุดเลยดูนะ อุ้ย อ๋ออย่างที่บอกนะครับ เอส พี เอฟ เนี่ยจริงสามสิบห้าหรือห้าสิบเนี่ยไม่ได้แปลว่าห้าสิบปุ๊บมีความดีกว่าสามสิบห้ามันอยู่ที่ระยะเวลานะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าตรงเนี้ยคือห้าสิบเนี่ยเมื่อผ่านเวลาไปเรื่อยๆโดนแดดอะไรเงี้ยมันก็จะลดลงหรือแบบสี่สิบ สามสิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนดูดิ อุ้ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตันจะลองนะครับไปล้างหน้ากันดูว่ามันจะล้างออกยากหรือน้อยมากแค่ไหนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันควรจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับทุกคนแต่ที่รู้ดูดิแก ความเลวร้ายที่สุดของการทากันแดดนะครับทุกคนที่ต้องสงสัยมาตลอดว่าทำไมกูใช้กันแดดแล้วสิวขึ้นวะทุกคนดูภาพต่อไปนี้นะแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าเฮ้ยไม่แปลกใจแล้วทำไมทากันแดดแล้วกูไม่สามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้อะหนึ่ง cleansing เอาไม่อยู่เว้ยอันนี้คือ cleansing สุดรักของเลยนะก็คือเป็น cleansing ของวัตสันนะทุกคนนะทุกคนดูนะอ่ะ นี่ เห็นดำๆไหม คือมันหลุดอย่างนี้นะแต่ดูว่าทุกคนดูดิคือความดำอะไรยังอยู่เลยเว้ยทุกคน ทุกคนดูทุกคนดูตรงนี้นะที่เข้มๆนะ เห็นชัดมากอะมึงว่ามันดำอยู่ <laughs> เนี่ย มันก็จะมีเครื่องสำอางหลุดออกมาแล้วคือหน้าเราก็จะเริ่มแบบเป็นหน้าจริงๆของเราแล้วใช่ปะแต่เราไม่เคยสงสัยว่าเฮ้ยก็หน้าสะอาดแล้วนี่เนี่ยสำลีเริ่มขาวแล้วนี่อะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วว่าคือตัวกันแดดอะมันยังอยู่บนผิวหน้าเข้าใจปะมึงเนี่ยสำลีเริ่มขาวแล้วทุกคนแต่คือดูดิเนี่ยเนี่ยคือแม่งยังอยู่ครบอะทุกคนคือเราหาวิธีหลายวิธีมากเว้ยสุดท้ายแต่ก็เจอวิธีการทำให้กันแดดที่อยู่บนหน้านี่แม่งหายไปได้เว้ยทุกคนคือการใช้ balm no sponsor no ทุกอย่างคือไม่รู้ว่าเป็นทางออกหรือเปล่านะแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่ทำให้หน้าสะอาดได้มันคือทางออกเว้ยเพราะกันแดดทั้งบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากทานะโคตรอยากทากันแดดเลยเว้ยทุกคนแต่แม่งทาไม่ได้ทุกคนดูแน่นะอันนี้คือ balm นะทุกคนดูนะดำๆตรงนี้นะ ดูนะ พอทากันแดดปุ๊บโอเคมันดีจริงๆแหละมันป้องกันแสงแดดได้จริงๆแหละหน้ามันดีขึ้นจริงแหละแต่สิวมันขึ้นปุ๊บมันคุ้มเสียป่าวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอืมตอนนี้เราก็มารู้ว่าจริงๆแล้วอะเราทากันแดดได้เว้ยทุกคนคิดว่านะแล้วแค่ทำให้หน้าสะอาดเห็นไหมว่ามันเริ่มจางไปไวมากเราเจอทางออกแล้วเว้ยแกมันก็ดูเนี่ย คือมันหายไปแล้วเห็นปะ โอ้ยแก ขาวด้วยน้ำนม และอีกข้อที่อยากจะเตือนทุกคนเลยก็คือตัวบาล์มต่างๆทุกคนเวลาทุกคนล้างหน้าเนี่ยบางทีอ่ะซึ่งถ้าคนเห็นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นสีขาวๆนะเห็นว่ามือขาวมากซึ่งมันไม่ได้ผิวหน้าขาวนะแต่ตัวบาล์มยังอยู่ผิวหน้าอยู่ทุกคนเข้าใจปะเพราะฉะนั้นน่าใช้โฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าอะไรก็ได้เว้ยทุกคนที่แบบทำให้แบบมันล้างออกอีกชั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวต้องใช้ของปกติเลยนะครับทุกคน แล้วช่วงนี้คือนอกกำลังดีมากแล้วทากันแดดถ่ายคลิปตัวนี้มาประมาณสี่วันแล้วทุกคนเออสิวไม่ขึ้นเลยจริงๆเพราะว่ากล้อง ยู วี ทำให้รู้สึกว่าหน้ามันก็ทำให้เห็นนะว่าเอ้ยกูล้างออกหมดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วควรจะเลือกเจลหน้าที่มีความฟื้นฟูผิวนะครับทุกคนแล้วก็ทำความสะอาดจุดเล็กๆๆน้อยๆได้อย่างหมดจดนะทุกคนโดยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวหน้าแข็งแรงและที่สำคัญคือมันจะไม่ต้องทำให้สิวคุณเนี่ยมีอาการเกิดขึ้นซ้ำน้อยที่สุดนะครับแต่ไม่รู้จะแนะนำเจลหน้าตัวไหนเพราะตอนนี้ตั้งไม่ใช้เจลหน้าตัวไหนเลยคือใช้แค่ตัวนี้จริงๆแล้วก็คือทุกคนรู้ป่ะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสิวตึงขึ้นเยอะมากเยอะเยอะมากเดี๋ยวค่อยลง detail เยอะ ในคลิปอื่นๆเนาะหน้าตอนเนี้ยคือแบบ โคตรดีอ่ะโหไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวหาว่าขายของ อืม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนจะเห็นว่าหน้าตั้งแบบไม่มีความดำของกันแดดอีกแล้วนะทุกคนเนี่ยคือแบบนี่เกลี้ยงเลยเห็นปะนี่ นี่คือรู้ว่าสะอาดจริงๆเว้ยทุกคนและทุกคนดูหน้าตังตอนนี้นะที่ต้องบอกว่าต้องแบบใช้แค่เจลหน้าตัวเดียวเลยคือใครจะหาว่าใครของเอาเลยนะแต่คือจะบอกว่าครั้งนี้เป็นความรู้สึกแบบว่าหน้ามันใสแบบใสมากทุกคนอันเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนี่คือกล้องแบบกล้อง full frame นะทุกคนดู คือใสแบบใสจริงๆเว้ยทุกคนคือแบบโอ้ my god มากคือ amazing สุดๆถ้าตีทักว่าหน้าใสขึ้นเลยจริงว่าช่วงนี้คือแบบหน้าใสขึ้นจริงๆเอาง่ายๆนะรอยแดงสิวอุดตันสิวผดสิวหนองตอนนี้คือไม่มีเลยแบบเลยนะทุกคนดูดิเนี่ยเลยนะใช้แค่เจลล้างหน้าจริงๆในช่วงที่พักหน้าแล้วก็เป็นสิวเดี๋ยวค่อยลง detail กันแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเจอกันในห้องครับ และในสุดก็ถึงเวลาปิดคลิปกันนะครับทุกคน เริ่มเลยบอกก่อนตรงๆว่าแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ทากันแดดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดมากๆนะครับทุกคนผิดแบบประหาร <laughs> คุณหมอคุณครูพยาบาล
เจ้าของคลินิกเพื่อนฝูงต่างๆคือจะบอกว่า
ทากันแดดเถอะแกมันควรทากันแดดเพราะกันแดดเนี่ยคือที่สุดของครีมราคาแพงต่างๆก็ไม่ช่วยเท่ากันแดดแต่เขาจะบอกว่าคนเป็นสิวเนี่ยมันทากันแดดบ่ได้ ไม่ได้จริงๆคือไม่ได้คือไม่ได้จริงๆแกเป็นเหมือนฉันแน่นอนฉันรู้คนที่ไปดูฉันอยู่ใช่ไหมล่ะใช่กดไลค์หน่อยซึ่งตอนนี้ใช้วิธีการใช้พวกส่วนผสมกันแดดต่างๆเนี่ยในพวกรองพื้นหรือ cushion ต่างๆนะครับทุกคนใส่บนผิวหน้าเพื่อป้องกันแสงแดดซึ่งอาจจะทำได้น้อยกว่าจริงๆแหละทุกคนเพราะเราไม่สามารถทารองพื้นแบบสองข้อนิ้วได้ซึ่งมันจะหนามากก็จะใช่ปะแต่ก็ไม่รู้ทำไงแล้วจริงๆอ่ะซึ่งวิธีการเนี่ยในการใช้กล้อง UV ทุกคนตัวนี้ที่ยังใช้อยู่เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าฉันล้างอาจจะล้างไม่สะอาดหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะทุกคนแต่ต้องแยกก่อนว่ากันแดดเนี่ยจะมีสามประเภทนะทุกคนมีความรู้แต่ฟังไว้เถอะซึ่งอธิบายนี้นะครับอาจจะดูบ้านๆไม่มีส่วนผสมหรือไม่มีวิธีการพูดแบบที่มันดูเป็นแบบวิชาการจังเลยแต่บอกเลยว่าฟังง่ายๆแบบได้ความรู้แน่นอนกันแดดนะครับมีสามประเภทด้วยกัน chemical physical แล้วก็ hybrid chemical เนี่ยจะดูดซับรังสีเอาไว้ไม่ให้โดนผิวหนังนะทุกคนแต่ข้อเสียคือล้างออกยากต้องทาทิ้งไว้นะครับประมาณสามสิบนาทีก่อนออกแดดและอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้เมื่อคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับทุกคนซึ่งกันแดดตัวนี้ที่ใช้วันนี้เนี่ยเป็น chemical นะครับทุกคนก็จะออกยากกว่าปกติซึ่งจริงๆหลายคนนะไม่สามารถเดินเข้าไปเลือกบอกว่า chemical หรือ physical หรือไฮบริดวะใช่ใช่ปะแต่รู้สึกว่ามันก็ยากประมาณนึงเหมือนกันนะส่วน physical เนี่ยนิยมใช้ประมาณนึงเหมือนกันโดยการที่เขาจะเคลือบผิวหน้าเอาไว้ไม่ให้รังสีโดนผิวหน้าแล้วก็สะท้อนกลับไปนะครับสามารถออกแดดได้ทันทีหลังทานะทุกคนคนแพ้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ข้อเสียคือทาปุ๊บจะมีอาการวอกๆสังเกตว่ากันแดดที่มีความหน้าวอกๆเนี่ยพวกนี้จะมีพวก physical ส่วนใหญ่ส่วนไฮบริดเนี่ยก็คือทั้งสองอันเนี่ยรวมกันนะครับทุกคนนะซึ่งคนนิยมใช้กันเหมือนกันในยุคปัจจุบันนี้นะ แต่สิ่งที่จะบอกก็คือจะไม่จะ physical chemical หรือไฮบริดก็แล้วแต่คนที่เป็นสิวเนี่ยต้องบอกตรงนะว่าคุณไม่ต้องไปว่าเขาหรอกเขาไม่ได้ไม่อยากทากันแดดนะโอ้โหทุกคนสาธุพุ่งจริงไหมล่ะทากันแดดขวดละ สามพัน บาทสมมตินะแต่ขณะที่คนเป็นสิวใช้แล้วสิวไม่ขึ้นไม่เป็นเม็ดแดงๆเล็กๆไม่เป็นแสบๆคันๆอุดตันต่างๆเขาซื้อกันหมดแหละพุ่งตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจะบอกทุกคนว่าวันเนี้ยถ้าเราใช้กันแดดตัวเนี้ยมาประมาณสี่วันแล้วเฮ้ยสิวยังไม่ขึ้นเลยทุกคนมีขึ้นเล็กๆน้อยๆคือตรงเนี้ยมีขึ้นบ้างแล้วแต่เกิดจากการที่ตังเอามือจับหน้าต้องรู้เลยก็อาจจะมีผลตรงนี้ด้วยนะครับหรือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคิดผิดมาตลอดชีวิตวะว่าสิ่งที่ทำให้สิวขึ้นได้เนี่ยอาจเป็นเพราะเราล้างหน้าไม่สะอาดอย่างที่คนเห็นดีว่าวันนี้กันแดดต่างๆยังทาไปเนี่ยทุกคนล้างออกยากมากอาจจะเพราะตัวนี้เป็น chemical ด้วยแต่ว่าล้างออกยากมากๆทุกคนและต้องเชื่อว่าคนที่ใช้ cleansing เช็ดหน้าฝึบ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 เห็นว่าผิวหน้ามันเอ้ยสะอาดแล้วเขาก็หยุดแล้วก็มันมาล้างต่ออะไรนึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงจะบอกว่าการมีตัวนี้ไปอะถามว่ามันดูแบบไม่สำคัญนะแต่แตงรู้สึกว่าแตงอยากเอามันไปทุกครั้งหลังที่ใช้กันแดดเลยเว้ยเพราะแตงล้างหน้าแล้วแบบเฮ้ย มันไม่หมดวะหรือมันแบบมันตกค้างที่หน้าหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเห็นตรงนี้แบบค่อนข้างชัดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันในการทดสอบกล้อง UV แล้วก็กันแดดต่างๆเป็นกำลังใจให้คนที่หากันแดดอยู่นะเพราะรู้เลยว่าคุณกำลังเฟ้นหากันแดดแบบยิ่งกว่า The Face หา Survival ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการทดสอบกันแดดและกล้อง UV ตัวนี้เดี๋ยวจะลองทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับทุกคนเผื่อใครจะหาซื้อกล้องกันกล้องส่อง UV หรือวะหรือกล้องส่องผีเฮ้ยขอโทษ สวัสดีนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดไลค์กดไลค์จริงๆนะกด subscribe จริงๆด้วยแล้วก็กดคอมเมนต์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรกับกันแดดตัวนี้อีกก็คอมเมนต์กันมานะครับทุกคนสวัสดีบ๊ายบายขอตัวไปนอนก่อนตาจะปิดแล้วเนี่ย